วัสดีครับคุณ
วันนี้ มีดาราคนใหม่นะครับน้องเตชินนะครับเป็นสมาชิกใหม่นะตอนนี้ห้องเรามีหกร้อยคนแล้วเนาะใช่ไหม
เจ็ดร้อย
ฮะเจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดร้อย
ห้องเรามีเจ็ดร้อยคนแล้วเหรอโอเคโอเค วันนี้เราส่งตัวแทนร้อยละหนึ่ง ร้อยละหนึ่งเนาะ
ดอกร้อยละยี่
ดอกเอ้ยดอกร้อยยี่ไม่ได้เจอชั้นศาลเลยอย่างนั้นน่ะ จะติดไหมเนาะ อ่ะ ยังไงฝากน้องใหม่ด้วยนะครับ
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์
กดไลค์ กดอะไรครับกดไลค์กดจับตะไคร้ ติดไหมเนาะอ่ะโอเคเรียบร้อยครับ
ไม่งั้นเรากดขวานตะไคร้
เฮ้ยอย่าพูดทางอย่างนั้นครับเดี๋ยวช่องปลิว นักเรียนดู
ต้องติดเหลือง
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน เฮ้ยไอ้อ้วนหน้ากระดาน เฮ้ย ดูในกล้องดูอ้วนเนาะตัวจริงอะอ้วน <laughs> อ้วนโคตร
สวัสดีเจ้านาย
นักเรียน โสดด้วยใช่ครับโสดครับโสด อ่ะนักเรียนเล่มนี้ครับเล่มนี้เล่มนี้ ดูหน้าที่ห้ากันก่อนเร็ว วันนี้ครูช่วย
ไปช่วย
ครูช่วย
แบบหน้า
หน้าละสามข้อ
อืม
หน้านี้ช่วยสามข้อก่อน
โอเคครับว่าหน้านี้ยังไม่ได้ทำ
ฮะ
ไม่ใช่มันยังไม่ท
หน้านี้ หน้าไหนอุ้ยเขาทำกันไปแล้วสู เขาทำแล้วสู
ผมไปไหน
ทำวันนั้นเลย
ผมไม่อยู่ อันไหนวะ
ทำวันนั้นเลย
ำวันแรกที่ขึ้นบน
ใช่บนแรกที่ขึ้นบทใหม่ อ่าใครโทรมาเอ่ย
ไอ้บอก วันจันทร์ไม่เหรอ วันจันทร์เราไม่ได้มา
อันนั้นเองจ๋านักเรียนดูครับข้อหนึ่งกับข้อสองเลือกมาข้อหนึ่ง
เอาก็ ก็ก็
ข้อสอง
ก็ข้อหนึ่งดีกว่าครูข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งโอเค
โอ้ย
นักเรียนเลือกข้อหนึ่งนะครับบอกโจทย์คุณหน่อยได้ไหมครับ
สอง
สองส่วนอะไรจ๊ะ สองส่วนอะไรครับ
สองส่วนเจ็ด
ส่วนเจ็ด
ทำอะไรครับ
คูณสาม
คูณอะไรครับ
สามห้า
ส่วนห้า
คูณสามส่วนห้า นั่นเองครับ ครูขออนุญาตเนาะ ครูขออนุญาตเหมือนเดิม
ขออนุญาต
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 อันนี้ครูจะแบ่งสามข้อเลยโอเคไหม เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตทำการการถือว่าเป็นอันนี้เป็นการข้อกระดาษเอ้ยกลางข้อนะเนาะโอเคนะครับเอ๊ะ มีอะไรมาให้เขาไหมวะ อะจุ๊บ โอ้ยไม้ติด มุกนี่เธอแทะของครูขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห แถมปิดไม่สนิทเลยนะเธอเอ้ย
หนูมุกเป็นกระรอกเลย คำของพี่
อ่ะโอเค นั่นเองครับ เรา เราอยู่กันแบบไหนแล้วเศษส่วนทั้งคู่ยัง เศษส่วนทั้งคู่แล้วนะครับเมื่ออยู่ในรูปแบบของเศษส่วนทั้งคู่แล้วเราเริ่มทำการเขียนเครื่องหมายเท่ากับ
ขาวกับขาว
แล้วทำไมต่อครับ
ติดติด
แล้วทำไมครับลอกโจทย์ซ้ำก่อนถูกต้องไหมคะ สองส่วนอะไรจ๊ะ
สองส่วนเจ็ด
ส่วนเจ็ด
ทำด้วยอะไรคะ
คูณสามส่วนห้า
ส่วนอะไรครับ มีใครตัดกันได้ไหมครับข้อนี้
สอง
มีใครตัดกันได้ไหมฮะ นักเรียนจ๋าเด็กใหม่นะครับการตัดเศษส่วนตัดข้างบนกับข้างล่างโอเคไหม ห้ามตัดบนชั้นเดียวกันอันนี้เรียกว่าชั้น อันนี้เรียกว่าชั้น
ล่าง
โอเคเพราะฉะนั้นการเลือกตัวต้องเลือกตัวบนตัดกับตัวล่างถูกไหมครับเนาะ เรื่องเศษส่วนหนูมาเรียนเรื่องหัวข้อนี้ง่ายสุดการตัดกับการหารจะง่ายกว่าการบวกการลบถูกไหม
สามหนึ่งสาม
ได้ไหมมีใครตัดกันได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ทำไมเลยจับมาทำไมกันข้างบนจับทำไมกัน
คูณ
สองทำไม สองคูณอะไร
สองคูณห้า
สองคูณอะไร
คูณห้าโอ้คูณสาม
ทำไมสองคูณห้าลูก
สาม
ดูเลขดีๆสองคูณ
สาม
ส่วนอะไรครับ
ส่วนเจ็ดคูณห้า
คูณเจ็ดคูณห้าคำตอบเป็นอะไรครับนักเรียน คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ
หก
หกหกส่วนอะไรครับ หกส่วนอะไรจ๊ะ สามสิบห้าครับข้อแรกจบครับอย่างไม่มีเงื่อนไข นักเรียนจ๋า อันนี้คือจบแล้ว โอเคบอ easy บอ easy นะครับ
Easy boy
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกครั้งที่เธอทำได้จนถึงปลายปลายสัปดาห์ ทุกคะแนนที่เก็บสะสมจะมีของจุ่มรางวัลให้เสมอ
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ครูกำลังสั่ง ของรางวัลมาหลากหลายรูปแบบแล้ว
เตาเรืองแสง
มีทั้งเต่าทั้งเป็ดทั้งปลา มีเยอะทุกอย่างเลยฮะ
กลับมาอีกแล้วใช่ไหม
สั่งมาอีกแล้วครับ
ว่าถ้าตอบถูกว่าใช่ไหม
จ๋า ฮะ
ปีนี้ผมต้องได้ปีที่แล้วผมไม่ได้สักตัว
ถ้าตอบถูกว่าใช่ไหม
วันนี้จุ่มแบบอินด้วย
อ๋อ
ต่อไปครับระหว่างสามกับสี่หนูเลือกข้อไหน
สาม
ข้อสาม
สี่
ครับเอาเอาสามเอาสี่เลือก
ข้อสี่
เลือกสี่ครับโอเค
ว่าจะ
บอกโจทย์ผมหน่อยครับนักเรียน สามส่วนอะไรครับ
สามส่วนแปด
สามส่วนแปดทำไมครับ
คูณสิบสองส่วนสิบห้า
สิบสองส่วนสิบห้า บรรทัดแรกเราทำอะไรก่อนเลยลอกอะไรมาซ้
สามส่วน
ำลอกโจทย์สามส่วนแปดครับคูณเลยครับ
สองส่วนสิบห้า
ตัดกันได้บ้างไหมฮะ ตัดตัดกันได้ไหม ดูตัวบนก่อน กับตัวล่างดูเสร็จตัดได้ไหม จับคู่ไหนครับให้ผม จะจับคู่ไหนผม
ตัดได้ครับสามกับสิบห้าครับ
สามกับ ใช่สามกับสิบห้าตัดกันได้ใช้แม่อะไรตัดให้ผมจ้า ใช้แม่อะไรตัดให้ผมครับ
สาม
แม่สามเริ่มท่อง
สามหนึ่งสาม
หนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้า
สามห้าสิบห้าข้างบนตัดเสร็จข้างล่างตัดเสร็จจบการตัดครั้งแรกนะครับ
เร็ว
จบการตัดรอบแรกเรียบร้อยมีตัดรอบถัดไปได้ไหม
ได้
เอาใครมาตัดลูก
สอง
สองตัดกับใคร
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองสี่แปดสองสี่แปด
สองสี่แปดอ๋อขอโทษครับเพลินเพลินเพลิน สองสี่
สองห้าสิบสองหกสิบสอง
สองหกสิบสอง ตัด ตัดเซตที่สองจบแล้วครับ มีการตัดต่อเซตสามได้ไหม
มี
เดี๋ยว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 ขอแบบละเอียดก่อน เอาเลขที่เหลือลงให้ผมก่อนดีกว่า เป็นอะไรครับ ข้างบนเป็นอะไรครับสามคูณอะไรแล้ว
สามคูณหก
สามคูณหก ไหนสามคูณหกลูก
หนึ่ง
หนึ่งกับ
หก
ก็เป็นหกใช่ไหมฮะ ข้างล่างเหลือสองตัวใช่ไหมใครกับใคร
ครับ
ข้างล่างเหลือใคร
สี่กับห้า
สี่กับห้าไม่ไม่อยากคูณก่อน ใส่สี่กับห้าก่อน ก็ในรูปแบบนี้ นักเรียนเห็นไหมครับ เมื่อเราดึงตัวเลขที่เหลือลงมาทั้งหมดปุ๊บมันยังตัดต่อได้ไหมครับ ตัดต่อได้ไหมใครกับใครสามารถตัดกันได้ โดยใช้แม่อะไรในการตัดจ้ะ โดยใช้แม่อะไรตัดจ้ะ สองถูกต้อง ตัดใครกับตัดใครครับ สี่ อย่าตัดบนชั้นเดียวกันนะครับ ผมเตือนเสมอนะ ลองท่องแม่สองสิลูก
สอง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 สี่สองสามหกสองสี่แปด
ยังยังตัดไม่ได้เหรอคะ นั้นแม่สองตัดใครกับใครได้
แล้วหกสี่
ตัดเลขหกกับเลขสี่ได้ นักเรียนอย่าเอาตัดสี่กับตัดห้านะครับ ตัดไม่ได้เพราะเขาอยู่บนชั้นเดียวกัน มันต้องอยู่กันคนละชั้นเท่านั้นถึงจะตัดล่างตัดบนได้ อันนี้คือเทคนิคแบบให้นักเรียนจำแบบง่ายๆ ถ้านักเรียนตัดบนชั้นเดียวกันเมื่อไหร่ ถือว่านักเรียนทำเลขการตัดรูปแบบเศษส่วนผิดทันที โอเคไหมครับ นั้นเริ่มครับสี่ หนึ่งอะไรนะจ๊ะ
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่
ห้ายี่สิบ
ไปไกลแล้ว ใครตัดแม่อะไรนะแม่สองสองหนึ่ง
แม่สอง สามสาม
สองสอง
สี่สองสามหก
ยังตัดได้ไหมลูก ตัดได้ไหม ตัดอะไรได้อีก ใครตัดใครได้ เออ ใครตัดใครได้ สามตัดใครได้ลูก สามตัดใครได้ สามตัดใครได้ ตัดสามตัดหกได้ด้วยเหรอ มึงตัดไปแล้ว ยังตัดได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ทำการคูณเลยถูกต้องไหมครับ เพื่อหาคำตอบ สามมีตัวคูณไหมครับข้างบน ไม่มีก็กลายเป็นอะไรเลยครับ เป็นสามครับ แล้วข้างล่างเหลือใครกับใครจ๊ะ
สองกับห้า
เป็นเท่าไหร่จ๊ะ สองคูณห้าเป็นสิบถูกต้องครับ ตอบสามส่วนสิบครับ จบข้อนี้ ต่อไปข้อห้ากับข้อที่หกจ้ะ ข้อห้ากับข้อหกเลือก
ห้าครับห้าครับ
ขอบคุณครับ ข้อที่ห้าครับ บอกโจทย์จ้ะ บอกโจทย์จ้ะ บอกโจทย์ บอกโจทย์
ห้า
ห้า
สี่สิบสี่
ฮะ ฮะ
อ่ะห้าส่วนสิบสี่
ห้า เออห้าส่วนสี่เออสิบสี่
อะไรจ๊ะ
คูณ
คูณ
เจ็ด
เจ็ด
ส่วนยี่สิบห้า
เก่งมาก ครูเขียนให้เลยแล้วกันเนาะครูขี้เกียจถามแล้ว คำถามแรก จับ ชั้นบนกับชั้นล่างใช่ไหมฮะ ข้างบนนักเรียนจะจับใครก่อนเร็วข้างบนจับใคร
ข้างบนจับ
จับเลขอะไรดี จับใคร
ห้า
จับ
ยี่สิบห้าครับ
จับห้าตัดกับชั้นล่างคือใคร
ยี่สิบห้าครับ
ตัดห้ากับยี่สิบห้านักเรียนครับใครตัดห้ากับยี่สิบห้าได้ลงตัวจ๊ะ
ห้า
ห้า
ห้าท่องไม่ห้าเลยครับ
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้า ห้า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 
ตอบ
ห้า
ตัดรอบแรกจบไปแล้วรอบที่หนึ่ง รอบที่สองตัดต่อได้ไหมครับ
ได้ครับ
ใช้ใครกับใครครับ
เจ็ดกับสี่
เจ็ดกับสี่ใช้แม่อะไรเป็นตัวตัดจ๊ะ
เจ็ดครับ
ใช้แม่เจ็ดเป็นตัวตัดท่องครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสี่
สองสี่
ปวดขี้เหรอลูก
ไม่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ ตัดต่อได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ลืมดูก็คือ
ตัดต่อได้ไหมอ่ะ ได้อะไรตัดอ่ะ สองตัดให้ผมฟังหน่อยนะฮะ ถ้าตัดได้ตัดให้ผมฟังหน่อย ข้างบนเหลือเลขอะไรอะลูกดูก่อน
หนึ่ง
เหลือหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่งครับและข้างล่างเหลืออะไรครับเหลือสองคูณกับใครครับ สองคูณกับใครครับ สองคูณใครเห็นเลขไหม เหลือสองคูณกับใครครับลูก สองคูณห้าได้อะไรครับน้องเตชิน เหลือเท่าไหร่ลูก สองห้า ท่องไม่ห้าก็ได้ลูกห้าหนึ่งห้าห้าสอง สิบครับ
ไม่กินเลยชิ
ตอบ อ่ะ มีตรงไหนไม่เข้าใจไหมครับที่จะถามผมวันนี้ผมให้ทำแค่สามข้อพอเดี๋ยวทำเยอะเดี๋ยวเหนื่อย ทำแค่หน้านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำใหม่ให้ อยากฝึกไปเรื่อยๆครับเอาให้นักเรียนค่อนข้างแข็งก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ตัดกันแบบมันๆในเรื่องการหาร รีบเลยนะ
คุณครูอาครับอะไร
การหารเรื่องการหารลูก
ได้
ไหนกะลาครับ
ผู้ใหญ่บางกระบุ
คนไทย สวัสดีครับบ๊ายบาย